โอ้เจ้าเงาะรอนแรมจะออกจากป่า มุ่งสู่ผาราเพื่อเสียงคู่จากลูกเจ้าเมืองเรื่องลือชมทั้งเจ็ดธิดา งามดังนางฟ้าแข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมืองคิด มาดูวิธีการเกากันก่อนนะครับสำหรับวิธีการเกาในเพลงนี้นะครับไอช่วงแรกนะครับช่วงแรกช่วงที่ว่าเป็นดนตรีนะครับเป็นไอเออเอิงเออเอยตรงนั้น เราจะเล่นเป็นเบส3 2 1นะครับ เออเอิงเออเอย เออเอิงเออเอย จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอไป เข้าในเนื้อเพลงนะครับพอเข้าในเนื้อเพลงเราจะตีแค่เบส3 2นะครับหรือว่าใครจะ เล่นเป็นเบส3 2 1ไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเล่นแค่เบส3 2ก็ได้ ในท่อน intro ก็เหมือนกันนะครับเราจะเล่นแค่เบส3 2ก็ได้นะครับถ้าว่า เรายัง เล่นหลายๆจังหวะไม่ได้นะครับ เออเออเออเอ จะประมาณนี้นะครับ พอไปร้องเพลงเราก็เบส3 2หรือว่าจะเบส3 2 1ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับแต่ที่ผมจะเล่นเป็น เบส3 2ในเนื้อเพลงแล้วก็ตอน intro ผมจะเล่นเป็นเบส3 2 1นะครับ ยังย่ำฝ่าดงพงพี ก้าวข้ามผ่านที่วาราตรี มีดอกไม้สีแดงทัดหูผิวก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง ผมก็หยิกดังคนป่าซาไก ปากดันแดงดังลูกแตงที่สุกในดง เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างน่าขัน มองยังไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน พอเข้าไอ้ท่อนที่ว่ามันก็ไม่เหมือนคนตรงนี้เราจะเล่นเป็นคอร์ดดีเต็มห้องสอง สอง อะไร สองห้อง เล่นเป็นคอร์ดดีสองห้อง มองยังไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน ไอ้เต็มห้องเราก็จะดีดเป็น เบส3 2 3 1แล้วก็เว้นไปนิดนึงแล้วก็ ใส่2เข้าไป ก่อนที่จะไปห้องอื่นหรือว่าก่อนจะไปเปลี่ยนคอร์ดนะครับ เสียงรถมันวิ่งดังหน่อย เครื่องทรงก้อน เล่นผิดเส้น เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างน่าขัน มองยังไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน เบส3 2 3 1 2ก็ไปโอ้เจ้าเงาะเดี๋ยวผมร้องให้ดูติดๆเลย มองยังไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน โอ้เจ้าเงาะรอนแรมจะออกจากป่า มุ่งสู่ผาราเพื่อเสียงคู่จากลูกเจ้าเมืองเรื่องลือชมทั้งเจ็ดธิดา งามดังนางฟ้าแข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมืองคิดไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขันชะเออเอยเออเอย คอร์ด C กับคอร์ด D เราจะตีแค่ เบสกับ2นะครับ คิด ไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขันชะเออเอย เออเอย แต่แล้วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง ไอคอร์ด B minor จริงๆมันต้องจับแบบนี้นะครับแต่ว่าผมจับ แค่4เส้นข้างล่างก็เลย มาดีดเบสอยู่ที่สายที่4จริงๆมันต้องดีดเบสที่สายที่5นะครับอันนี้เราลักไก่นะครับเรามาดีดที่สายที่4พอไปดีดสายที่5มันไป เปลี่ยนเป็นคีย์อื่นเป็นคอร์ดอื่น มันเป็นอะไรเป็นคอร์ด A ซะมันไม่ใช่เป็น B เอาใหม่เอาใหม่ แต่แล้วดังเทวดาท่านพันแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจเหลือคนสุนทอง แม่รจนาจะเอิงเอ่ย ไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทอง เสียงมาลัยเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตไงเกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครองข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ แม่รจนาเอ่ย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ คงจะไม่ต้องเล่นให้ดูทั้งเพลงนะครับ เอาแบบนี้ไปลองฝึกกันดูก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย